ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ประมาทอาจเศร้า คล็อปแนะลิเวอร์พูลต้องพร้อมดวลลีด เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกโรงเตือนลูกทีมต้องพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจในแมตช์ปะทะยูงทองลีดส์ยูไนเต็ดเกมเปิดสนามศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2020-2021 ในวันเสาร์ที่ 12 กันยายนนี้ เดอะเรดมีคิวต้องเปิดฉากในการป้องกันแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีด้วยการเปิดรังแอนฟิลด์รับมือแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพโดยคล็อปยอมรับว่าทีมของกุนซือมาร์เซโล่ บิเอลซ่าไม่ใช่ธรรมดาและพวกเขาอาจจะต้องพบกับความผิดหวังหากไม่มีการเตรียมความพร้อมที่ดีคล็อปยอมรับว่าลีดเป็นทีมที่เล่นด้วยยากลำบากเพราะมีสไตล์การเล่นแบบเพรสซิ่งสูงวิ่งสู้ฟัดและคงทำให้ลูกทีมของเขาต้องเจอกับงานสุดหินแน่นอนเราต้องมั่นใจว่าเราพร้อมสำหรับเกมแรกในการพบกับลีดเพราะนี่จะเป็นเกมที่สุดยากลำบากจริงๆลีดมีสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์การไล่ประกบคู่แข่งแบบตัวต่อตัวทั้งสนามและนั่นคงทำให้เกมมีความเข้มข้นยิ่งขึ้นเราต้องพร้อมสำหรับเรื่องเหล่านี้แต่เราพอมีเวลาอีก 2-3 วันหวังว่านักเตะทุกคนที่รับใช้ชาติในเวลานี้จะกลับมาในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์และเรามีเวลาอีก 3 วันเพื่อที่จะได้ทำงานร่วมกันคล็อประบุ เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลชี้ว่าตอนนี้ลีดส์ยูไนเต็ดไม่ใช่สโมสรที่แฟนบอลทีมอื่นจงเกลียดจงชังอีกต่อไปจากการกุมบังเหียนของมาร์เซโล่ บิเอลซา ยูงทองเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปีท่ามกลางความยินดีอย่างมากมายจากคนในวงการลูกหนังสืบเนื่องมาจากนายใหญ่อย่างบิเอลซาที่ถือเป็นผู้จัดการทีมที่ได้รับการยกย่องในวงกว้างซึ่งทางคาราเกอร์มองว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้หลายคนส่งใจช่วยลีดในฐานะทีมเชียร์ทีมที่ 2 ของพวกเขานี้อาจจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ลีดส์ยูไนเต็ดจะกลายเป็นสโมสรที่ 2 ของทุกคนคาราเกอร์กล่าวแฟนบอลทึ่งกับบิเอลซาทุกคนต้องการให้เขาอยู่ในพรีเมียร์ลีกและผมต้องการวิเคราะห์ทีมของเขาและพยายามค้นหาว่าเขาต้องการทำอะไรกันแน่ บิเอลซ่าคือหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกที่โลกจับตามองที่นั่นมีอะไรบางอย่างที่พิเศษบางสิ่งที่แตกต่างและผมดีใจที่ได้เห็นลีดกลับสู่ลีกสูงสุดเพราะมันเยี่ยมมากที่มีสโมสรใหญ่อีกทีมในพรีเมียร์ลีกสำหรับเกมเปิดสนามนัดแรกของฤดูกาลลีดส์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในวันที่ 12 กันยายนนี้ มีรายงานระบุว่าทีมซื้อขายของบาร์เซโลนาให้ความสนใจในตัวเตียโก อัลคันตารามิดฟิลด์บาเยิร์นมิวนิกแต่กุนซืออย่างโรนัลด์ คูมันต้องการได้ตัวจีนี่ไวนาดุมจากลิเวอร์พูลเตียโก้เหลือสัญญากับทีมเสือใต้อีกแค่ฤดูกาลเดียวและทำท่าว่าจะย้ายโดยมีลิเวอร์พูลที่เป็นตัวเต็งคว้าลายเซ็นของเขาขณะเดียวกันต่างดาวหลังจากที่พวกเขาได้คูมันเข้าไปคุมทีมก็มีข่าวว่ากุนซือชาวฮอลแลนด์ต้องการได้แข้งดัตช์หลายคนหนึ่งในนั้นคือไวนาดุมที่เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์แค่ปีเดียวสปอร์ตบิลรายงานว่าบอร์ดบาร์ซ่าสนใจที่จะดึงเตียโก้กลับไปเล่นในถิ่นคัมป์นูและได้มีการติดต่อไปยังเอเย่นของนักเตะแล้ว อย่างไรก็ตามคูมันยืนยันว่าต้องการได้ไวนาดุมไปร่วมงานมากกว่า และก่อนหน้านี้มีรายงานว่าดีลใกล้จะลุล่วงแล้ว ร่วมกับแข้งดัตช์อีกรายอย่างเมมฟิสเดปายจากลียง ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลนั้นแม้ว่าพวกเขาจะทางสะดวกในการคว้าตัวเตียโก แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ขยับตัวยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ซึ่งว่ากันว่าบาเยิร์นต้องการราว 30 ล้านยูโร ร็อบบี้ ฟาวเลอร์อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลเชื่อว่าตอนนี้เจอร์เก้น คล็อปป์อยากให้ตลาดซื้อขายในยุโรปปิดลงสักที หงส์แดงกำลังเผชิญหน้ากับช่วงเวลาที่บีบหัวใจ เมื่อมีข่าวว่าบาร์เซโลนาต้องการตัวซาดิโอ มาเน่และจอร์จิโน ไวนาดุมสองแข้งคนสำคัญไปร่วมทีม ซึ่งภายใต้การคุมทีมของโรนัลด์ คูมันที่เคยทำงานกับทั้งคู่มา ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น งานนี้ทางฟาวเลอร์เชื่อว่าเรื่องนี้คงทำให้กุนซือชาวเยอรมันอยู่ไม่ติด และอยากให้ตลาดซัมเมอร์นี้ปิดลงสักที ลิเวอร์พูลไม่ได้ทำธุรกิจในตลาดซัมเมอร์นี้มากนัก แต่ผมนึกภาพออกว่าเจอร์เก้น คล็อปป์คงอยากให้ตลาดปิดซะตอนนี้ ถ้าทำได้ เจอร์เก้น คล็อปป์คงอยากให้ตลาดปิดซะตอนนี้เลยถ้าทำได้ ฟาวเลอร์เขียนผ่านคอลัมน์ทางมิเรอร์ บาร์เซโลนายื่นจมูกเข้ามาที่แอนฟิลด์อีกครั้งและรายงานจากสเปนบอกว่าโรนัลด์ คูมันโค้ชคนใหม่ของบาร์ซ่าต้องการเซ็นสัญญากับซาดิโอ มาเน่และจินี่ ไวนาดุมทำให้เหล่าแฟนบอลลิเวอร์พูลได้เสียวสันหลังกัน ลุยส์ ซัวเรสและฟิลิเป้ คูตินโญทำให้เห็นแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะต้านทานการยั่วยวนจากคัมป์นูในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าสถานการณ์ของสโมสรแห่งกาตาลันจะอยู่ในช่วงวิกฤต แต่ชื่อของบาร์เซโลนาก็ยังคงยิ่งใหญ่ ลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่มาเน่มาจากเซเนกัล ตอนที่เขาเติบโตที่เซดีอู เขาคงใฝ่ฝันที่จะได้สวมเสื้อสีเลือดหมูน้ำเงิน ตอนที่ไวนาดุมเล่นฟุตบอลบนท้องถนนที่รอตเทอร์ดัม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาคงมีการยิงฟรีคิกแบบคูมันที่เวมบลีย์เมื่อครั้งช่วยบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ยุโรปเมื่อปี 1992 ทั้งคู่ยังเคยทำงานร่วมกับเทรนเนอร์ชาวดัตช์มาแล้วด้วย มาเน่ในระดับสโมสร ไวนาดุมในนามทีมชาติ Change ที่มากกว่า minor change ขอขอบคุณบทความจากตังกุย มีทั้งเรื่องที่ดูดีขึ้นและเรื่องที่ยังเป็นคำถามสำหรับลิเวอร์พูล ประเด็นเตียโก อัลคันตาราเดอะคอปก็ยังติดตามอยู่ว่าจะลงเอยอย่างไร เช่นเดียวกับเรื่องของจอร์จิโน ไวนาดุม แม้ทิศทางจากบาร์เซโลนาจะซาลงไปแล้ว แต่สัญญาที่เหลืออีกเพียงปีเดียวนั้น อาจจะทำให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้ ข้อดีของการเก็บไวนาดุมเอาไว้ก็คือ ทีมไม่เสียนักเตะระดับตัวจริงออกไปในฤดูกาลป้องกันแชมป์มิดฟิลด์ดัตตอบสนองความต้องการทางแท็กติกของเจอร์เก้น คล็อปป์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ข้อเสียคือเมื่อจบฤดูกาลก็ต้องเสียเขาไปแบบฟรีๆ โอกาสเรื่องสัญญาฉบับใหม่ระหว่างนั้นคงเกิดขึ้นยาก เพราะถ้ามันไม่ยากก็คงเคาะโต๊ะตกลงกันได้ไปนานแล้ว ขณะที่ข้อดีของการปล่อยไวนาดุมในตอนนี้ก็คือ ทีมได้เงินค่าตัวแน่ๆอย่างน้อยก็ต้องระดับ 20 ล้านปอนด์ แต่ข้อเสียก็แน่ๆเช่นกันก็คือทีมจะต้องเสียนักเตะระดับตัวจริง ที่เล่นได้เข้ากับระบบของคล็อปป์ยิ่งฤดูกาลใหม่ใกล้เข้ามาก็ยิ่งเป็นข้อเสียมากขึ้น เพราะนั่นหมายความว่าเวลาในการเตรียมทีม โดยไม่มีกองกลางคนนี้กระชั้นลงไปอีก นอกจากนี้ที่ว่างที่โหว่จะไปแก้ไขอย่างไร ใช้นักเตะเดิมที่มีอยู่ หรือเติมนักเตะใหม่ในคลาสใกล้ๆกัน และสมมุติว่าได้นักเตะใหม่มาแล้ว จะปรับตัวเข้ากับระบบได้ทันทีเลยไหม ถ้าไม่ต้องรอนานเท่าไหร่ แล้วความเสียหายจะเกิดขึ้นไปบ้างหรือยัง ในกรณีที่เปิดฤดูกาลกันไปแล้ว ฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มในอีกไม่ถึงสัปดาห์แล้ว ผมเดาใจคล็อปว่าคงไม่ยอมเสียเวนดุมไปแน่ เวลามันน้อยเกินไปที่จะเตรียมทีมให้พร้อมกับฤดูกาลที่ไม่มีเขา ทิศทางในตอนนี้เรื่องขาออกคงจะไม่เสียไวนาดุม ทีมน่าจะใช้งานเขาไปจนแยกจากกันแบบไม่มีค่าตัว ส่วนนักเตะใหม่อันนี้เดาไม่ถูกว่าหลังบ้านอันหมายถึงคล็อปกับทีมงานของเขา และฝ่ายบริหารมีท่าทีอย่างไร เอาหรือไม่เอาหรือมีข้อติดขัดอะไรให้ต้องเคลียร์ มีแนวทางอะไรให้ต้องคิด ในความคิดของผมมีโอกาสสูงนะครับ ที่ทีมที่มีอยู่ในเวลานี้ จะเป็นทีมสำหรับฤดูกาล 2020-2021 แล้ว ไม่เสียเพิ่มไม่มีเข้ามาเพิ่ม หลายคนกังวลในเรื่องนี้ลิเวอร์พูลไม่ขยับใหญ่ในตลาดเลย จะถูกทีมอื่นแซงหรือไม่ จะป้องกันแชมป์ได้ไหม นักเตะดูหมดแรงจูงใจ การวิ่งความตั้งใจแรงมุ่งมั่นหายไป ทีมอื่นจับทางได้ตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้ว มันก็สารพัดความกังวล เพราะนอกจากจะเห็นทีมไม่ซื้อใครเลย เว้นแค่คอสตาซิมิคาสคนเดียว ตลกร้ายที่ล่าสุดติดโควิด -19 อีกต่างหาก ยังเห็นเชลซีซื้อโครมๆได้ ไคฮาแวสมาสมทบ ติโมแวร์เนอร์ ฮาคิมซีเยก เตียโกซินวา เบนชิเวล แมนซิตี้ก็ได้นาธานอาเก้กับเฟรันตอเรสมาเพิ่ม กังวลว่าทีมชุดใหญ่ที่มีอยู่ซึ่งเล่นด้วยกันมา2ฤดูกาลเต็มๆ แล้วจะถูกจับทางได้ จะตื้อจะตันจะไม่มีแรงจูงใจหลังจากเป็นแชมป์ ผมคิดว่ามันมีเหตุผลรองรับอยู่ และเคยเขียนไปแล้วในช่วง 7 เกมสุดท้ายของฤดูกาลก่อนว่า คล็อปคงใช้ 7 เกมนั้นเตรียมทีมสำหรับการป้องกันแชมป์แล้ว เพราะในขณะที่ทีมอื่นๆยังต้องใส่เต็มที่ เชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพักนักเตะตัวหลักไม่ได้เลย เพราะลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนลีกกันอยู่ แถมทีมปีศาจแดงยังมีภารกิจในถ้วยยูโรปาลีก ขณะที่แมนซิตี้ก็ยังต้องทุ่ม 100% ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกหลังจบซีซั่นพรีเมียร์ลีก มันคือความได้เปรียบที่ลิเวอร์พูลมีและคล็อปก็ไม่ยอมปล่อยมันทิ้งไปเปล่าๆ เขาใช้ 7 เกมสุดท้ายนั้นทดลองนาบีเกต้ามากขึ้น ได้ใช้งานทาคุมิมินามิโนะ ได้ทดลองและมอบประสบการณ์ให้เด็กๆจากทีมเยาวชน ทั้งเนโกวิลเลียม เคอร์ติสโจน ฮาวิเอลเลียต ในขณะเดียวกันก็ได้พักร่างกายนักเตะตัวหลักที่กรำศึกมาทั้งฤดูกาล ได้ถอดโรเบโตฟิมิโนออกระหว่างเกมเกือบทุกนัด ได้พักซาดิโอมาเน่พักโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่คงจะไม่สามารถทำได้ในฤดูกาลปกติ ที่ทุกคะแนนยังมีความสำคัญ ผลลัพธ์จะดีหรือไม่ดีไม่รู้ แต่คล็อปได้ทดลองในเกมจริงจังถึง 7 นัด ขณะที่ทีมอื่นอยากจะทำแต่ไม่สามารถทำได้ นี่คือการใช้ความได้เปรียบในเรื่องโปรแกรมเตะให้เป็นประโยชน์ การเล่นที่ออกมาก็เช่นกัน มันอาจจะฟังดูไม่เป็นมืออาชีพนัก แต่การลงเตะโดยที่คว้าแชมป์ไปแล้ว มันก็คงไม่มีแรงจูงใจเต็มร้อย เหมือนตอนที่ยังต้องการทุกคะแนนจริงๆนั่นแหละ เราจะเห็นว่าไม่เพียงเกมรุกที่ดูฝืดไปเท่านั้นหรอกนะครับ เกมรับก็มีจังหวะเมอลอย ไม่มีสมาธิบ่อยๆเช่นกัน ก็ขนาดเฟอร์กิลฟันไดกับไอซอนเบเกอร์ที่ชัวร์สุดยอด ยังพลาดนำไปสู่การเสียประตูคนละทีในเกมแพ้อาร์เซนอลเลย ความผิดพลาดหลายอย่างในช่วง 7 เกมสุดท้ายของฤดูกาลเป็นความผิดพลาดแบบที่เราแทบไม่ได้เห็นในฤดูกาลปกติ แน่นอนถ้าจะมองว่านักเตะขาดแรงจูงใจหลังเป็นแชมป์ก็อาจจะพูดได้ แต่มันก็คงจะเป็นการขาดแรงจูงใจแค่ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เท่านั้น เพราะภารกิจของฤดูกาลมันเสร็จสิ้นแล้ว 7 นัดสุดท้ายไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้ว เจ้านายก็ทดลองทีมให้โอกาสตัวชุด 2 ทดสอบการเล่นใหม่ ได้พักตัวหลัก ผมคิดว่ามันน่าจะมีผลต่อสภาวะอารมณ์ของนักฟุตบอลเมื่อลงสนาม คือมันไม่ได้มีสิ่งเร้าให้ต้องลุยต้องบี้ต้องเอา 3 คะแนนเหมือนปกติ แรงจูงใจน่าจะกลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เมื่อฤดูกาลใหม่เปิดฉาก ก็เปิดเทอมใหม่กันแล้วนี่ คุณต้องป้องกันแชมป์แล้ว สภาวะทางอารมณ์ที่จะต้องแย่งชิงทุกแต้ม เต็มที่ทุกดอก ลุยใส่ทุกจังหวะก็คงจะกลับมา เรื่องแรงจูงใจหายไปผมคิดว่าตัดทิ้งไปได้ นานาแชมป์ที่กวาดมาตลอด 2 ซีซั่นหลังแค่นั้นไม่พอหรอกครับ กับคำว่าอิ่มตัว มันยังห่างไกลจากความจริงมาก ถ้าคุณอายุ 34-35 แล้วกวาดแชมป์มา 20-30 รายการนู่นแหละถึงมาคุยกันเรื่องอิ่มตัวหรือไร้แรงจูงใจ ส่วนผลอุ่นเครื่องก็อย่างที่เคยคุยกันไป สนใจมันได้แต่อย่าไปอินกับมันมากนัก เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอุ่นเครื่อง ทดลองทีม ทดลองนักเตะ การเล่นก็ไม่ได้เต็มร้อยเข้าปะทะหนักหน่วง ต้องเอาบอลมาครองให้ได้ในทุกๆ จังหวะ เสี่ยงเจ็บเปล่าๆ บางทีอุ่นเครื่องแย่กลับเป็นเรื่องดีซะอีกที่ผู้จัดการทีมได้มองเห็นจุดอ่อนที่ควรเร่งแก้ไข ผลอุ่นเครื่องดีอาจจะเป็นเรื่องแย่ก็ได้ เพราะทุกอย่างดูราบเรียบไม่มีปัญหา ทั้งๆที่มันอาจจะซุกซ่อนอยู่ แฟนบอลอินกับการอุ่นเครื่องขนาดไหนก็ลองดูคอมเมนต์ต่างๆของเกมครึ่งแรกกับหลังจบเกม ที่หงแดงอุ่นเครื่องกับแบล็กพูลเมื่อคืนวันเสาร์ดูกันได้นะครับ พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าผมไม่เห็นความสำคัญของเกมอุ่นเครื่องนะครับ เกมอุ่นเครื่องนั้นสำคัญแน่สำคัญมากสำหรับผู้จัดการทีมที่ต้องการเตรียมทีมสำคัญเช่นกัน เกมอุ่นเครื่องนั้นสำคัญแน่สำคัญมากสำหรับผู้จัดการทีม ที่ต้องการเตรียมทีมสำคัญเช่นกันสำหรับนักเตะที่ต้องเคาะสนิมเรียกจังหวะการเล่น แต่ผลแพ้ชนะของเกมอุ่นเครื่องนั้นสำหรับผมไม่เคยสำคัญเลย ผลการแข่งขันอุ่นเครื่องไม่ได้บ่งชี้หรือเป็นตัววัดอะไร อุ่นเครื่องดีซีซั่นพังมีมากมาย อุ่นเครื่องแย่แต่เป็นแชมป์ก็มีเยอะ อุ่นเครื่องห่วยแข่งจริงห่วยกว่า หรืออุ่นเครื่องดีและทีมประสบความสำเร็จก็มีเพียบ ที่ผมจะสื่อคืออย่าจริงจังเกินไปกับผลการแข่งขันของเกมอุ่นเครื่องฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องแพ้ดอร์ทมุนด์แพ้เซบีย่าเสมอสปอร์ติ้งโดนนาโปลีถล่มแฟนบอลบางส่วนก็กังวลว่าเพราะทีมไม่ซื้อ เพราะหยุดอยู่กับที่ เพราะถูกจับทางได้หรือ 3 กองหน้าเล่นไม่ออกเหมือนกัน ผลเรื่องแรงจูงใจและผลของเกมอุ่นเครื่องไป ความวิตกของเดอะค็อปยังอยู่ที่ความกังวลว่าทีมจะถูกจับทางได้เพราะเล่นแบบเดิมๆ มันน่าสนใจตรงที่ว่าเราเป็นแฟนบอล เรากลัวว่าทีมชุดเดิมจะเล่นแบบเดิมจนถูกจับทางได้ แต่กลับลืมคิดไปว่าคล็อปที่อยู่กับทีมแท้ๆ ก็คงไม่อยากให้เราถูกจับทางได้ หรือเล่นแบบเดิมๆ ด้วยนักเตะกลุ่มเดิมเหมือนกัน ที่สำคัญคือเขาก็เพิ่งจะทำให้เห็นไปหมาดๆในฤดูกาลล่าสุดที่เป็นแชมป์นี่แหละลิเวอร์พูล 2019 ถึง 2020 ก็มีปรับเหมือนกัน เพียงแต่ไม่ปรับมาก เป็นการปรับระดับ minor change ที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะเป็นส่วนประกอบที่ทำให้ทีมไปถึงแชมป์ การเล่นเน้นความรัดกุมขึ้นไม่ press บุกดุดันตลอดเวลา บางเกมผ่อนคันเร่งเร็วเพื่อสงวนพละกำลังเอาไว้ แนวรับดันสูงมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น หลายเกมที่แฟนบอลรู้สึกอึดอัดเหมือนจะแย่ๆ แต่ก็เอาตัวรอดคว้า 3 คะแนนได้ตลอด นั่นคือการปรับของคล็อปไม่ได้ปรับด้วยนักเตะใหม่ แต่ปรับวิธีการเล่นโดยอาวุธหลักๆยังเหมือนเดิม ทั้งการโจมตีจากฟูลแบ็ก การประสานงานของ SMF พละกำลังของ 3 กองกลางเดนาโม เพราะวิธีการเล่นแบบนี้คือหัวใจหลักของทีม และยังไปได้อีกไกล คล็อปไม่ซื้อใครเพราะอยากให้โอกาสนักเตะชุด 2 ทั้งเกตา อเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลน อดัมลาลาน่า ดีวอกโอริกี้ เซอร์ดานชากิรี ที่ยังไม่มีโอกาสพิสูจน์คุณค่าของตัวเองเท่าไหร่ และเขามองว่านักเตะกลุ่มนี้บางคนเพิ่งหายเจ็บยาว กลับมาก็ไม่ต่างอะไรจากการได้นักเตะใหม่ และน่าจะเพียงพอสำหรับ minor change ที่เขากำหนดเอาไว้ นี่ก็คือตัวอย่างของการไม่หยุดนิ่งเหมือนกัน แน่นอนครับ การไม่หยุดนิ่ง คือเรื่องที่แชมป์โดยทั่วไปเขาทำกันมาตลอด ตรรกะง่ายๆ ก็คือถ้าคุณไม่เสริมทัพ คุณก็จะยังเก่งเท่าเดิม ในขณะที่ทีมอันดับ 2 3 4 เขาเสริม เขาแข็งแกร่งกว่าเดิม ช่องว่างที่เคยห่างก็จะถูกบีบแคบลงมา และมันก็เสี่ยงที่คุณจะล้มเหลว ตรรกะตรงนี้ใครๆก็รู้ แฟนบอลที่กังวลก็รู้ แฟนบอลที่ไม่กังวลก็รู้ เพราะฉะนั้นคนทำงานเขาก็ยิ่งต้องรู้ไม่ใช่ไม่รู้ แต่การไม่หยุดนิ่งนั้นไม่ได้หมายถึงการซื้อนักเตะเพียงอย่างเดียว ทางออกไม่ได้มีแค่การซื้อเท่านั้น ยิ่งในสภาวะที่การเงินต้องระวังคิด5ตลบอย่างยุคโควิด ยิ่งต้องพยายามมองหาทางออกอื่น หรือตัวเลือกอื่น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะครับ แต่จำเป็นก็ต้องทำ การพัฒนานักเตะที่ตัวเองมีอยู่ การเพิ่มศักยภาพของนักเตะชุด 2 การเพิ่มมิติการเล่นด้วยขุมกำลังที่มี ปรับเปลี่ยนสอดแทรกรูปแบบการเล่น หรือการได้คนที่เจ็บไปนานกลับมาเหมือนกับได้นักเตะใหม่ มันก็คือการไม่หยุดนิ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใหม่หรือไม่ใหม่อยู่ที่โค้ช อยู่ที่การกำหนดว่าทีมจะเล่นอย่างไรในฤดูกาลใหม่ นักเตะชุดเดิมวิธีการเล่นปรับเปลี่ยน แม้จะเล็กน้อยก็เป็นการไม่หยุดนิ่ง นักเตะหน้าใหม่แต่ถูกวิธีการเล่นแบบเดิมกลืนหายไป ไม่สามารถสร้างความแตกต่างอาจจะเป็นการหยุดนิ่งยิ่งกว่าก็ได้ลิเวอร์พูล 2018 ถึง 2019 ที่คว้า 97 แต้มเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูล 2019 ถึง 2020 ที่ได้ 99 แต้มเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก นักเตะตัวจริงทั้ง 11 คนเหมือนเดิมหมด แต่มีรายละเอียดวิธีการเล่นที่แตกต่างกันอยู่บ้าง อย่างที่บอกเพราะฟุตบอลของคล็อปชุดนั้นยังคงเต็มไปด้วยประสิทธิภาพ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรมาก เป็นลักษณะของฟุตบอลทีมใหญ่ที่ไม่เปลี่ยนสไตล์หลักของตัวเอง แต่แค่เติมหรือปรับรายละเอียดเล็กน้อยในแต่ละฤดูกาล บาร์เซโลนา เรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิก ยูเวนตุส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ไม่ได้ทุ่มเงินซื้อนักเตะมโหฬารทุกๆปีนะครับ บางปีซื้อเยอะบางปีแทบไม่จ่ายเลยก็มี เรอัลมาดริดฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เสริมแค่อัลบาโร โมราตา บาร์เซโลนาฤดูกาล 2012 ถึง 2013 ซื้อแค่จอร์ดี้ อันบากับอลิซอน หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาล 2006 ถึง 2007 ซื้อแค่ไมเคิลคาริกคนเดียว ขณะที่ซีซั่น 2000 ถึง 2001 เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่ซื้อใครเพิ่มเลยสักราย การทำทีมสู้ศึกในแต่ละปีมีเหตุปัจจัยและข้อจำกัดที่เราแฟนบอลอาจคิดไม่ถึงมากมาย แต่แน่นอนครับคนที่ไม่เห็นด้วยก็ย่อมไม่เห็นด้วย และมีเหตุผลคัดง้างฝ่ายบริหารหรือผู้จัดการทีมอยู่ดี ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติวิจารณ์ได้ไม่เห็นด้วยก็ได้ และถ้าแสดงออกในท่าทีที่เหมาะสมก็จะยิ่งเป็นประโยชน์ในวงสนทนา ในความไม่หยุดนิ่งนั้นเริ่มต้นผู้จัดการทีมก็อาจจะมองถึงการเสริมผู้เล่นก่อน หรือโค้ชบางคนอาจไม่มองนักเตะใหม่เลยก็ได้ ถ้ามั่นใจในทีมที่ตัวเองมีอยู่ แต่ในเมื่อคุณไม่สามารถทำงานด้วยตัวคนเดียวได้ เพราะต้องดูนโยบายและแนวทางของสโมสรด้วย คุณก็ต้องมานั่งคุยกันต่อเรื่องข้อจำกัดกับฝ่ายบริหารว่า ถ้าผมอยากเสริมคนนี้ทำได้ไหม อยากเสริมคนนั้นติดขัดอะไรหรือเปล่า โดยทั่วไปถ้าผลงานของกุนซือดีก็เป็นคะแนนเสริมให้เขาอยู่แล้วทำให้เสียงดังขึ้นการอนุมัติง่ายขึ้น เท่าที่ติดตามการทำงานร่วมกันระหว่างคล็อปกับทีมงานและฝ่ายบริหาร FSG มา นี่คือทีมงานที่เดินไปในทิศทางเดียวกัน อย่างน่าประทับใจและอุ่นใจทีเดียว แล้วก็ใช่ครับภายในเขาอาจจะทะเลาะกันตีกันแทบตาย อย่างที่บางคนบอกก็ได้เราไม่รู้หรอก แต่ภายนอกที่เราได้เห็นมันก็เป็นอย่างที่เป็นลิเวอร์พูลคือสโมสรที่เหมือนครอบครัว ดูอบอุ่นกลมเกลียวไปหมดทุกส่วน เหมือนคน way เดียวกันมาทำงานด้วยกัน คุยภาษาเดียวกัน คล็อปเองก็ไม่ใช่พวกบ้าซื้อ FSG ก็ไม่ใช่เศรษฐีหว่านเงินบ้าเลือด แต่ก็พร้อมทุ่มให้ถ้าจำเป็นต้องทุ่ม ซึ่งเชื่อว่าเสียงของคล็อปยังมีน้ำหนักอยู่มาก ถ้าเขาต้องการจริงๆ บอร์ดบริหารก็คงไม่มีปัญหากับการอนุมัติ หากสิ่งสำคัญคือสโมสรต้องไม่เป็นหนี้ท่วมตัว ต้องอยู่ได้ด้วยแนวทางที่ยั่งยืนในระยะยาว แบบที่ว่าถ้า FSG ทิ้งทีมไปในวันนี้ วันพรุ่งนี้สโมสรก็ยังมีสถานะการเงินที่มั่นคง เดินหน้าต่อไปได้ไม่สะดุด โดยตัวเลขหนี้ที่ต้องจ่ายคืนเจ้าของเดิมอีกไม่รู้กี่ชาติถึงจะหมด เท่าที่ผ่านมาทิศทางนี้ยังไปได้ดี และมีการพัฒนากระทั่งเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ 2020-2021 ที่แฟนบอลคงอยากเห็นว่าลิเวอร์พูลที่ทำคล้ายๆเดิมอีกปี แล้วจะเจอกับผลลัพธ์อย่างไรในภารกิจป้องกันแชมป์ เพราะแน่นอนว่าความกังวลนั้นยิ่งทวีขึ้นอีกจากการเห็นทีมหน้าเดิมเพิ่มขึ้นอีกปี บ้างยังเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเฉยๆ บ้างตื่นเต้นเหมือนทุกทีแค่รอเชียร์อย่างเดียว ผมคิดว่าหลังจากพูดคุยตกลงกันถึงข้อดีข้อเสียและข้อจำกัดต่างๆแล้ว คล็อปอาจจะเลือกการไม่หยุดนิ่งของทีมด้วยวิธีการไม่ซื้อ อาจพลิกผันซื้อก็ได้นะครับ เพราะตลาดยังไม่ปิด ยิ่งเวลายืดเยื้อจนเหลือไม่ถึงสัปดาห์ที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดฉาก อาจฉุกละหุกเกินไปก็ได้สำหรับการซื้อสมาชิกใหม่ ที่ต้องใช้เวลาปรับตัวไม่รวมถึงข้อจำกัดใหญ่สุดเรื่องความจำเป็นที่ต้องรัดเข็มขัดในยุคโควิด บางทีเขาอาจจะพอใจกับสิ่งที่อยากจะเห็น และได้เห็นในช่วง 7 นัดสุดท้ายของฤดูกาลก่อน และ 4 นัดในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนี้ก็ได้ และการที่ไม่ซื้อใครคล็อปก็คงไม่อยู่เฉยๆแน่เหมือนกัน การที่เราไม่เห็นเขาขยับตัวอีกในตลาดก็คงไม่ได้หมายความว่า เขาจะหยุดนิ่งไม่ทำอะไรเลย แล้วรอรับชะตากรรมอย่างเดียวใช่ไหมครับ ผมคิดว่าเขารอบคอบพอที่จะมีอะไรรองรับไว้แล้วสำหรับทีมชุดที่เขาบอกว่าจะ attack แชมป์ไม่ใช่แค่ defense สิ่งที่ผมมองเห็นซึ่งอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนคนอื่นก็ได้ก็คือ สิ่งที่ผมมองเห็นซึ่งอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนคนอื่นก็ได้ก็คือ ทีมชุด 2020-2021 ของคล็อปเขาก็ไม่หยุดนิ่ง ตัวนักเตะเวลานี้อาจเสริมเข้ามาแค่ซิมิคาสคนเดียว แต่รายละเอียดในทีมและวิธีการเล่นมีการปรับจากซีซั่นก่อน เป็น change ที่มากกว่า minor change ปีที่แล้วด้วยซ้ำอย่างน้อยลิเวอร์พูลฤดูกาลใหม่นี้มีสิ่งที่ลิเวอร์พูลฤดูกาลแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่มีอยู่ 4 จุด 1 backup ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โน 2 backup ของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน 3 นาบีเกตา 4 ทาคุมิมินามิโนะ ข้อ 1 กับข้อ 2 นั้นชัดเจนตีความตรงตัวได้เลยฤดูกาลที่แล้วทั้งร็อบโบและเทรนไม่มี backup จริงๆใช้โจโกเมสบ้างใช้เจมส์มิลเนอร์บ้างหรือโยนเทรนไปยืนฝั่งซ้ายบ้างช่วงท้ายซีซั่นดึงเนโกวิลเลียมขึ้นมาเล่นขวาหลายเกมเล่นซ้ายบางเกมโอเคละเจ้าหนูเนโก้มีผลงานไม่ค่อยดีนักในช่วงอุ่นเครื่องแต่เขาก็เป็น backup ที่ชัดเจนของเทรนเช่นเดียวกับซิมิคาสทางฝั่งร็อบโบ 2 จุดนี้ที่ลิเวอร์พูล 2020 ถึง 2021 มีแต่ลิเวอร์พูล 2019 ถึง 2020 ไม่มี ข้อ 3 เราเริ่มมองเห็นความแตกต่างที่กีต้าเติมเข้ามาในแดนกลางชัดเจนขึ้นตั้งแต่ช่วง 7 นัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วที่จริงเขามาถึงตรงนี้ช้าไปเกือบปีหนึ่งเต็มๆนะครับหายเจ็บกลับมาตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลที่แล้วแต่ไม่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงได้จนกระทั่งมาโชว์ฟอร์มต่อเนื่องช่วง 7 เกมที่ทีมเป็นแชมป์ไปแล้วนั่นแหละอย่างน้อยประโยชน์ที่คล็อปวางลงไปใน 7 เกมนั้นก็ออกดอกออกผลมาเป็นมิดฟิลด์ตัวที่ 4 ที่จะแย่งพื้นที่ตัวจริงกับฟาบินโญ ไวนาดุมและจอร์แดนเฮนเดอร์สันทั้งยังเป็นกองกลางที่ตอบโจทย์เรื่องพละกำลังของแดนกลาง 3 ตัวของคล็อปและเพิ่มมิติการทะลุทะลวงผ่านบอลและยิงประตูจากแถว 2 ได้อีกด้วยลุ้นไม่ให้เขาโชคร้ายบาดเจ็บเกอิต้าน่าจะเป็นอาวุธสำคัญของทีมในฤดูกาลป้องกันแชมป์นี้ จุดนี้ก็เช่นกันครับลิเวอร์พูล 2020 ถึง 2021 มีแต่ลิเวอร์พูล 2019 ถึง 2020 ไม่มีส่วนข้อ 4 เราเริ่มเห็นความผ่อนคลายของมินามิโนะจากภาพข่าวตอนเก็บตัวร่วมกับทีมที่ออสเตรียได้เห็นเขาทำหน้าทะเลนถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนๆได้เห็นคลิปความมั่นใจในการซ้อมนั่นคือพัฒนาการด้านความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนักฟุตบอลทุกคนต้องการเวลาปรับตัวทั้งนั้นเมื่อเราลองเปรียบเทียบมินามิโนะในวันนี้ที่เข้ากับเพื่อนๆได้กลมกลืนกับวันที่แอบไปยืนหลบมุมในพิธีรับถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกจนเฮนโดต้องไปดึงมาร่วมกลุ่มก็จะเห็นว่าเขาคงไม่รู้สึกแปลกแยกอีกแล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของทีมเข้ากับทุกคนได้ภาษาก็ดีขึ้นปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีขึ้นหลังเวลาผ่านไป 8-9 เดือนนับจากย้ายมาร่วมทีม 2 เกมที่ผ่านไปกับอาร์เซนอลและแบล็กพูลที่เขาโชว์ฟอร์มได้ดีคงเร็วเกินไปที่จะตัดสินว่าอนาคตของมินามิโนะในซีซั่นนี้แล่นฉิวแน่แต่เขาคือตัวทดแทนที่น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระของมาเน่ฟีมิโนและซาลาได้เป็นจุดที่เพิ่มขึ้นมาอีกเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้วเป็นจุดที่ลิเวอร์พูล 2020 ถึง 2021 มีแต่ลิเวอร์พูล 2019 ถึง 2020 ไม่มีบางคนอาจจะมองถึงจุดที่ 5 อย่างเคอร์ติส โจนส์อีกคนที่ขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่แล้วแสดงให้เห็นว่าพัฒนาตัวเองอีกได้แต่ผมคิดว่าเขาคงจะยังไม่มีบทบาทมากนักในซีซั่นนี้ก็ได้แต่หวังว่าตัวเองจะคิดผิดนะครับฤดูกาลใหม่กำลังจะเปิดฉากขึ้นทุกทีมต่างก็มีคำถามที่รอคำตอบอยู่ทั้งนั้นครับลิเวอร์พูลเองก็เช่นกันเซนเตอร์แบ็กคนที่ 4 ที่ยังโหวไม่มีวี่แววซื้อเพิ่มจะดันดาวรุ่งหรือถอยฟาบินโยมายืนในเกมที่จำเป็นต้องใช้แบบนั้นหรือไม่ กระนั้นแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีที่ซื้อตัวผู้เล่นเสริมจนหลายคนสถานนั้นการซื้อของพวกเขาก็ยังไม่ได้ทำให้ทีมไร้เทียมทานและยังมีคำถามหลงเหลืออยู่เหมือนกันเชลซียังต้องตอบโจทย์เรื่องผู้รักษาประตูและกองหลังตัวกลางเกปาอาริซาบาลากาจะถูกขายทิ้งไหมหรือถ้ายังอยู่จะดึงความมั่นใจกลับมาได้หรือเปล่านี่เป็นตำแหน่งที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเสียด้วยแฟนบอลทีมอื่นที่อิจฉาการซื้อของเชลซีลองพิจารณาคำถามข้อนี้หน่อยนะครับว่า พอมีน้ำหนักไหม หรือในรายของเตียโกซินวา มีระดับก็จริง แต่ก็จะมีอายุ 36 ปีในวันที่ 12 กันยายนนี้แล้วนะ แมนซิตี้ก็ยังมีปัญหาที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวโฮลดิ้งตั้งแต่แฟร์นันดิโญโรยรา และต้องถอยไปเล่นเซนเตอร์แบ็กพื้นที่ตรงนั้นของทีมก็แกว่งมาตลอด โรดี้ก็ยังทำได้ไม่ดีเท่า ขณะที่กองหลังตัวกลางแม้อาเก้จะยืนแบ็กซ้ายได้ แต่น่าจะยืนคู่กับไอเมริกลาป็อก เพราะแบ็กซ้ายซิตี้แน่นเหลือเกิน ก็ต้องรอดูกันว่าปัญหาของทีมเรือใบสีฟ้าที่พลาดในเกมง่ายบ่อยๆ จะถูกปัดเป่าไปได้ไหม ถ้าพวกเขาทำได้และทำได้ดีกว่าลิเวอร์พูลสามารถแย่งแชมป์ได้จากมือหงแดง ก็คู่ควรกับคำชื่นชมนะครับ แน่นอนครับ ในเมื่อเราไม่รู้อนาคตคำถามต่างๆ ย่อมเกิดขึ้น มีทั้งเรื่องที่ดูดีขึ้นและเรื่องที่ยังเป็นคำถามสำหรับลิเวอร์พูลแต่ในขณะเดียวกันทีมอื่นก็ใช่จะไร้คำถามเลยเสียเมื่อไหร่ เสาร์นี้เปิดฉากแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกที่ลิเวอร์พูลจะลงป้องกันแชมป์มันจะไม่ง่ายอย่างฤดูกาลที่ผ่านมาแน่นอน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ